โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา และเจอหน้าเธอมันพอมีความหมายก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กัน ในวันที่เจอปัญหา
เพิ่งเจอเนี่ยนอกจากเจอในทีวีแล้วเนี่ยเจอตัวจริงแล้ว
หนูจ้าสวัสดีค่ะ จริง ไม่เคยเจอเลย
เดี๋ยวนะคุณหันหลังคุยได้ไหมด้านหลังผมสงสัยเหลือเกินคืออะไร
ในชีวิตจริง
อ๋อ
ด้านหลังคืออะไรเอ่ย
เป็นสัญลักษณ์ของรูปปลาวาฬของนุกเป็นรูปของฉลามครับ
อ่า
อ๋อทำไมทำไมล่ะทำไมล่ะ
นี่ก็ถามเขาด้านหน้าทำไมล่ะอาหารกลับมาลูก
เอาหันกลับมาก่อน
ทำไม
ก็ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของนุกและปายครับเพราะว่าปายก็คือเต้าวาฬนุกก็คือเต้าฉลามครับ
ใช่
เอ
ถูกต้องนี่อ่ะ
อ พูดถึงแฟนๆบ้างนิดหนึ่ง
วันนี้ ฮะ
อ่ะทักทายแฟนๆทางบ้านสักนิดหนึ่งค่ะนุ๊กปาย
สวัสดี พี่ๆแฟนคลับทุกท่านที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่มาในวันนี้นะครับโอ้วันนี้ตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ครับผม
ไม่เคยคิดว่าเราจะได้มาในงานเดินพรมแดงแบบนี้
อืม
ฮะ
คมชัดลึกแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ยินดีและดีใจครับในวันนี้
อ่า
ค่ะ อ่ะพูดถึงผลงานหน่อย
ขอบคุณอ่า
ครับ
ค่ะ
ครับคุณปายพูดถึงผลงาน
อ่ะ
ค่ะ
หน่อยครับผมทั้งสองคนเลย
เอาผลงาน
ครับผมตอนก็มีซิงเกิลคู่ล่าสุดนะครับมีชื่อผลงานเพลงว่าพลังวิเศษที่มอบให้กับพี่ๆ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนครับผม
อืมเป็นพลังวิเศษนะคะเพราะว่าอุ๊ย
ใช่ครับ
อุบัติเหตุบนเวทีนี้โอเคแล้วใช่ไหมคะโอเคมันไปหน่อยเนาะมันไปหน่อยแฟนๆก็ให้กำลัง
ครับ
ฮะ
ใจนะคะอ่ะ
ครับ เดี๋ยวไปลุ้นรางวัลกันข้างในได้ไหมพี่ปูนเนาะขอบคุณนุกปายเนาะ
จริงจริง
ครับขอบคุณ
กระชับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
นิดนึง
มาก
ครับ
ขอบคุณ
พี่
ขอบคุณ
ครับ
ดีใจ
ครับ
ขอบคุณครับ
มากที่ได้เจอตัวจริงของเรา
ขอบคุณครับ
ได้ครับผมอ่าเดี๋ยวฝากพี่ปูนได้เลย
สองคน เพราะว่า
ขอเชิญคุณนุกธนดลสิริแววเป็นผู้เชิญรางวัลครับ และขอเชิญคุณปายฉัตรนภาเขียวขำเป็นผู้เชิญดอกไม้
ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา
คู่จิ้นยอดนิยม
เอาสิ
มีคู่ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงดังต่อไปนี้ค่ะ
รางวัลคู่จิ้นยอดนิยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้คริสสิงโต
เอาอันนี้ เอาอันนี้ ขอหมุนได้ป่ะขอหมุนได้ป่ะขอหมุนได้ป่ะอยากได้ไหนนะดีใจด้วยนะครับคุณได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว
จ่าเฟิร์ส
กูไม่เป็นไรหรอกตราบใดที่เป้าหมายของมึงอะคืออ้อมกอดของกู
นุกป้ายป่าย
ที่ข้างๆตรงนี้
บิวกิน พีพี
อุ้ยฉลาม ทำอะไร
ไบรท์วิน
กูจองมึงแล้ว มึงห้ามไปจีบใครดิ
โอมณนนท์
ที่เราสองคนเป็นอยู่อะ มันเรียกว่าอะไรวะ ทำไม
และรางวัล Popular Vote สาขาคู่จิ้นยอดนิยมได้แก่ น้องพีพีน้องบิวกินค่ะ
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา และเจอหน้าเธอมันคงมีความหมายก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอ ก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กันในวันที่เจอปัญหาท้าโถมเข้ามาจนท้อใจ เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ เป็นพลังวิเศษให้ฉัน พลังวิเศษของเธอไม่ใช่การดลบันดาลหรือเสกพรใดๆแต่พลังวิเศษของเธอยิ่งใหญ่กว่านั้น ในวันที่ฉันท้อใจอ่อนแอไร้แรงกำลัง แค่เธอโอบกอดฉันแค่เท่านั้นก็พร้อมสู้ต่อไป ไม่คิดว่าฉันจะได้มาเจอจริงๆเหมือนฟ้าประทานลงมา
นุกครับเอาไว้กินบนรถ
พลังสิ่ง
ครับจำได้ไหม
ไหนก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้
ไป ไป น้องไป
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา
ไปละ เดี๋ยวไปไกลๆ
และเจอหน้าเธอมัน
มัน
ขอบคุณที่รักพวกเรานะ ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้แล้วก็ยังไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ขอบคุณที่ ผลักดันพวกเรานะครับผม นุกจะไม่ขอร้องอะไรทั้งสิ้น แต่อยากจะให้พี่ๆทุกคน ใช้ใจรักพวกเราทั้งสองคนนะครับ อยากจะให้ใช้ใจรักเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเราใช้ใจรักกันแล้วเราจะอยู่ เราจะรักกันได้นานมาก นะครับ ทุกคนรักทุกคนนะครับ
ก็ วันนี้ไปเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็ตื่นเต้นไปพร้อมๆกับปายเหมือนกัน ตั้งแต่ ก้าวขาลงรถตู้ จนถึงตอนนี้ยังตื่นเต้นไม่หายเลย ไม่เคยคิดว่าในชีวิตของปาย จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นขนาดนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ ที่ช่วยกันโหวตที่ช่วยช่วยกันผลักดันพวกเราทุกคนเสมอเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ร่วมเดินทางอยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะครับรักทุกคนนะครับ
ตอนยังเด็กอยากจะมีพลังวิเศษเหมือนในหนัง ที่เคยนั่งดูตอนนั้น อืมรู้สึกว่ามันโคตรเท่เลยแต่พอโตขึ้นความคิดเหล่านั้นก็กลายเป็นเฉยๆเพราะรู้ว่ามันไม่มีจริง ไม่มีเลยพลังวิเศษในโลกใบนี้จนได้เจอเธอ ไม่คิดว่าฉันจะได้มาเจอจริงๆเหมือนฟ้าประทานลงมาพลังสิ่งไหนก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้ โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา และเจอหน้าเธอมันคงมีความหมายก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กันในวันที่เจอปัญหาท้าโถมเข้ามาจนท้อใจเธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอเป็นพลังวิเศษให้ฉัน